มีอะไรอยู่ในกล่องสวิตช์นี้ และสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเชื่อมโยงความรู้เก่านะครับ ก็คือวงจรพัดลมตั้งโต๊ะ ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วจะแปะไว้ท้ายคลิปนะครับ เชื่อมโยงความรู้เก่าสู่ความรู้ใหม่ในวันนี้ก็คือวงจรพัดลมติดเพดาน วงจรพัดลมติดผนัง และวงจรพัดลมโคจร ทบทวนความรู้เก่านะครับ ก่อนเชื่อมโยงเข้าสู่ความรู้เรื่องใหม่นะครับ วงจรพัดลมประกอบไปด้วย หนึ่ง ขดสตาร์ทบวก capacitor ก็คือขดสตาร์ทต่ออยู่กับ capacitor นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีขดอยู่หนึ่งขดที่ต่ออยู่กับ capacitor สอง ขด run นะครับ สาม ขดช่วยปรับรอบนะครับ ประกอบไปด้วย สาม ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกกับอีกหนึ่งวงจรนะครับ เป็นวงจรพัดลมตั้งโต๊ะ อันนี้ก็เป็นวงจรพัดลมตั้งโต๊ะแบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวงจรพัดลมตั้งโต๊ะแบบที่สองนะครับ ขดสตาร์ทอยู่ต่ออยู่กับ capacitor ขด run นะครับ ขดช่วยปรับรอบนะครับ ครบสามข้อนะครับ วงจรพัดลมประกอบไปด้วยสามข้อนี้ ทีนี้เรามาดูวงจรพัดลมเพดานแบบเก่า วงจรพัดลมติดเพดานแบบใหม่ และวงจรพัดลมติดผนังนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับหลักการสามข้อนี้นะครับ วงจรพัดลมติดเพดานแบบเก่านะครับ ในกล่องสวิตช์นี้มีอะไรนะครับ ก็ได้เปิดแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาหลักการนะครับว่ามันมีสามข้อครบไหมนะครับ หนึ่ง ขดสตาร์ทบวก capacitor นะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวพัดลมนะครับ ขด run ก็จะอยู่ที่ตัวพัดลมนะครับ สลับแบบนี้นะครับ นี่คือ capacitor นะครับ ทีนี้ข้อสามขดช่วยปรับความเร็วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ หน้าตามันจะคล้ายๆหม้อแปลงนะครับ มันจะเป็นขดลวดนะครับ ด้านบนตรงนี้มันจะเป็นรูระบายอากาศนะครับ จะทำให้ฝุ่นเข้าเลยนะครับ ตรงนี้ผมเปิดดูในฝุ่นเยอะเลยนะครับ ก็ครบสามข้อนะครับ อันนี้เป็นวงจรพัดลมติดเพดานแบบเก่า วงจรพัดลมติดเพดานแบบใหม่นะครับ จะใช้ C ในการปรับ speed นะครับ จะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับ เรามาพิจารณาหลักการทั้งสามข้อก่อน จากนั้นเรามาไล่วงจรดูนะครับว่าจากสายลายมันเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะครับ เริ่มจากพิจารณาหลักการทั้งสามข้อนะครับ ขดสตาร์ทบวก capacitor นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้นี้นะครับ มันจะมีขดอยู่หนึ่งขดที่ต่ออยู่กับ capacitor นะครับ นี่มานี้นี่นะครับสองไมโครฟารัดนะครับ แล้วขด run นะครับ ให้ละเรื่องสีสายไฟแล้วก็ชื่อขดลวดที่ ระบุไว้ในคู่มือออกก่อนนะครับจะทำให้เรางงนะครับเรามาพิจารณาหลักการทั้งสามข้อก่อนก็คือ มีขดอยู่หนึ่งขดที่ต่ออยู่กับ capacitor ข้อสองจะเป็นขด run นะครับแล้วก็ ข้อสาม ตัวช่วยปรับความเร็วนะครับอันนี้มันจะไม่ใช้ขดลวดนะครับมันจะใช้ capacitor นะครับ capacitor สองค่านะครับจะอยู่ในกล่องสวิตช์นะครับ มาไล่วงจรพัดลมติดเพดานนะครับแบบที่ใช้ C ปรับ speed เริ่มจาก สายลายนะครับคือตรงนี้นะครับเส้นมีไฟนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ สายลายเข้าสวิตช์ ออกจากสวิตช์เพื่อไปควบคุมมอเตอร์นะครับทีนี้ เมื่อมันต่ออยู่กับเบอร์หนึ่งนะครับเราเลือกเบอร์หนึ่งนะครับมันก็จะต่อ capacitor สี่ไมโครฟารัด ถ้าเราเลือกเบอร์สองก็จะเป็นการเลือกต่อ ห้าจุดหก ไมโครฟารัด ถ้าเป็นเบอร์สามก็จะเป็นการต่อตรงนะครับจะทำให้ speed ของพัดลมแตกต่างกันนะครับ วงจรพัดลมติดผนังและวงจรพัดลมโคจรนะครับจะใช้วงจรเดียวกันนะครับ อันนี้วงจรพัดลมติดผนังนะครับอันนี้วงจรพัดลมโคจร จะแยกเป็นสองส่วนนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายก็คือ มอเตอร์พัดลมและมอเตอร์ส่ายนะครับ เรามาพิจารณาหลักการสามข้อก่อนนะครับว่ามีครบไหม ขดสตาร์ทบวก capacitor นะครับก็คือที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้นี้นะครับนี่นะครับ ต่อไปเป็นขด run นะครับก็คือที่ ไฮไลท์สีชมพู ต่อไปตัวช่วยปรับความเร็วนะครับจะอยู่ที่สวิตช์นะครับจะเป็น capacitor นะครับสำหรับพัดลมติดผนังและ พัดลมโคจร เริ่มจากนะครับเรามาไล่วงจรนะครับสายลายนะครับเส้นมีไฟ เข้ามาที่สวิตช์ แล้วก็ออกจากสวิตช์เพื่อควบคุมมอเตอร์พัดลม เข้ามาที่สวิตช์เพื่อว่าเราจะเลือกเป็น speed เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามนะครับ ต่อไปเรามาพิจารณามอเตอร์ส่ายนะครับ สายลายเข้ามาที่สวิตช์นะครับสวิตช์ของมอเตอร์ส่าย ออกจากสวิตช์ต่อไปยังมอเตอร์ส่ายนะครับ การต่อพัดลมติดเพดานตามคู่มือนะครับ นี่นะครับเริ่มจากสายลายนะครับเข้ามาที่สวิตช์ สายลายออกจากสวิตช์เพื่อไปควบคุมมอเตอร์พัดลมนะครับ ส่วนสาย neutral นะครับเส้นนี้ก็คือต่อตรงไปยังพัดลมเลยนะครับ หรือว่าจะอยู่ด้านดูด้านนี้ก็ได้นะครับ สายเส้นที่ เข้าสวิตช์ก็คือสายลายนะครับ ออกจากสวิตช์นะครับ สายลายออกจากสวิตช์เพื่อไปควบคุมพัดลมนะครับ การต่อวงจรพัดลมโคจรนะครับ ตามคู่มือนะครับ เริ่มจาก สายลายเข้าสวิตช์นะครับ แล้วก็ออกจากสวิตช์เพื่อไปควบคุมมอเตอร์พัดลมนะครับ ออกจากสวิตช์นี้มันจะแบ่งออกเป็น มอเตอร์พัดลมกับมอเตอร์ส่ายนะครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ต่อตรงไปที่พัดลม สาย ground นะครับ ก็ต่อตรงไปที่พัดลมนะครับ สายลายเข้าสวิตช์ สายลายออกจากสวิตช์เพื่อไปควบคุมมอเตอร์พัดลมนะครับ โดยแบ่งออกเป็น มอเตอร์ส่ายกับมอเตอร์พัดลม